วันนี้เรือสำราญของเราจอดที่เมืองนักล่าสมบัตินะครับสแกกเวย์รัฐอลาสก้าสหรัฐอเมริกาครับห้องลูกเรือผมอยู่ชั้น 2 บริเวณหัวเรือครับ port side หรือว่ากาบซ้ายเรือครับเมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อยนะวันนี้อากาศข้างนอกค่อนข้างจะดีมากๆครับเหมาะแก่การเดินเล่นมากเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างนอกกันคืนนี้ผมมีงาน 2 โชว์ครับโชว์ละ 45 นาที 2 เซตนะครับผมชื่อหนึ่งนะครับเป็นนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับข้างนอกไม่น่าจะหนาวแล้ววันนี้ก็ใส่ขาสั้นได้ครับแต่เสื้อแขนยาวกันลมไว้เดี๋ยววันนี้กะว่าจะไปซื้อของกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างนอกมาตุนไว้ด้วยครับ ลูกเรือหลายคนกับผู้โดยสารเนี่ยก็ทยอยออกไปนอกเรือแล้วนะครับ ก่อนออกจากห้องอย่าลืมคีย์การ์ดนะครับ ห้องลูกเรือเป็นระบบคีย์การ์ดนะ ถ้าหายเนี่ยต้องไปขอใหม่นะครับ ในเรือสำราญเนี่ยก็จะติดแอร์ทั้งลำเลยครับ เหมือนในห้างครับ เป็นระบบปรับอากาศ ถ้าล่องในทะเลหนาวก็จะปรับเป็นฮีเตอร์ได้ครับ ก็จะอุ่นขึ้นนะ อย่างมาที่阿拉สก้าเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นยาทั่วไปครับ ยาเมาเรือถุงยางอนามัย พลาสเตอร์ปิดแผลอะไรต่างๆ ทางเดินลูกเรือตรงนี้ชั้นเสมอน้ำเนี่ยเรียกว่า I-95 นะครับ เรือทุกลำก็จะมีแบบนี้ อันนี้ผมขึ้นมาชั้น 5 แล้วครับ เพราะว่าแกงเวย์หรือว่าทางออกของเรือวันนี้อยู่ที่ชั้น 5 ครับ เพราะว่าท่าเรือเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำเยอะมากครับ เขาก็เลยไปย้ายไปชั้น 5 นะ บริเวณหัวเรือก็จะมีเชือกเรือแบบนี้ครับ ยึดเรือไว้ จะไม่มีการจอดทอดสมอนะครับตรงท่าเรือ การจอดทอดสมอเนี่ยเฉพาะลอยลำตามแนวชายฝั่งเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เป็นลำธารเล็กๆ ระบายน้ำลงไปในทะเลครับจากภูเขา ตรงนี้เป็นสนามหญ้าแล้วก็มี Wi-Fi ให้ลูกเรือเล่นครับ ดีมากตรงนี้ เมืองนี้จะขึ้นชื่อเรื่องรถไฟนะครับ การทัวร์รถไฟขึ้นไปบนภูเขานะครับ นี่ Welcome to Skagway Alaska นะครับ เมืองหนาวเนี่ยปลูกดอกไม้ยังไงก็สวยครับ สวยมากๆครับ นี่เราเข้ามาในเมืองแล้วครับ ตรงนี้เป็นเครื่องเจาะอุโมงค์แบบสมัยก่อนนะครับ เมืองสแกกเวย์เนี่ยมักถูกเรียกว่าเมืองแห่งยุคตื่นทองครับ เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นประตูหลักของนักขุดทองเข้าไปขุดทองข้างในครับ มีประชากรทั้งหมดแค่ประมาณ 1,000 คนเองครับ เป็นเมืองเล็กๆครับ นี่ร้านป๊อปคอร์นร้านดังครับ ใครมาเนี่ยต้องมาแวะที่นี่ครับ อร่อย คอนเซปต์ของเมืองเนี่ยมันเหมือนเมืองคาวบอยในเมืองหนาวอะครับ ออกแบบอะไรสวยมากๆครับ แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องรถไฟนะครับ อย่างที่บอกก็จะเป็นการทัวร์รถไฟนะครับ ขึ้นไปบนยอดเขา ระหว่างภูเขาเนี่ยอยู่ระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกากับแคนาดานะครับ ผมขึ้นไปรอบนึงแล้วในสัญญาการทำงานที่แล้วครับ สามารถย้อนดูได้ในบ้านแดงนะ ตัวเมืองทุกอย่างร้านค้าร้านกาแฟอะไรเนี่ยออกแบบดีมากๆครับ ร้านน่ารักเยอะมาก รอบๆเมืองก็จะมีทางเดินธรรมชาติด้วยนะครับ ปีนเขาชมลำธารดูสัตว์ป่าอะไรเงี้ย เป็นเมืองที่มีอากาศเย็นตลอดปีครับ ฤดูร้อนอย่างช่วงนี้ประมาณ 10-15 องศาครับ แล้วก็ขึ้นชื่อเป็นหนึ่งในเมืองที่อนุรักษ์ประวัติศาสตร์ได้ดีที่สุดใน阿拉สกาครับ แต่สำหรับผมนะเมืองนี้ร้านอาหารน้อยครับ คือมันมีแต่พิซซ่าเบอร์เกอร์พิซซ่าเบอร์เกอร์เท่านั้นเลย นอกจากนี้ก็ยังรู้จักในเมืองแห่งตำนานผู้กล้าเมืองประวัติศาสตร์สุดคลาสสิกของ阿拉สกาด้วยครับ นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ขายฟืนด้วยนะ เมืองหนาวนะครับ เดี๋ยวมาหาซื้อของกินไว้กินบนเรือที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ครับ ก็เหมือนบ้านเราครับ แต่ว่าบ้านเราของเยอะกว่า มีน้ำจิ้มไก่จากไทยด้วยครับ ผมซื้อมาม่าแล้วก็องุ่นนะครับ นี่มาเจอรถไฟเตรียมขึ้นเขาพอดีครับ ทัวร์ของผู้โดยสารเนี่ย กลับมาเรือแล้วครับ เดินเล่นชิลๆเดี๋ยวคืนนี้มีงานครับ